ข่าวด่วนครับทุกคน จะกลายเป็นประเด็นดราม่าอีกหรือเปล่านะครับ หลังจากอาจารย์สัญลักษณ์ดอนศรีออกมาโพสต์ข้อความแบบนี้นะครับ ล่าสุดทุกคนอาจารย์สัญลักษณ์ดอนศรีเนี่ยก็ได้มีการโพสต์ถามถึงอาจารย์เอจักรพัฒน์นะครับ โดยเขียนข้อความกับทุกคนเอาไว้ครับ บอกว่าถ้าอาจารย์สอมีร้อยล้านเหมือนคุณเอนำส่งโรงพยาบาลดีๆในกรุงเทพยื้อชีวิตแม่เย็นเอาไว้ไม่ปล่อยให้เปิดรับบริจาคอย่างอนาถา แฟนหมอลำแม่เย็นช่วยเหลือกันคนละเล็กคนละน้อย โชว์สลิปแสดงน้ำใจ ผมขอดูสลิปคุณเอในฐานะผู้บริหารเสียงอีสานนั่นเองครับทุกคน นี่คือข้อความที่อาจารย์สัญลักษณ์ดอนศรีเนี่ยได้มีการเขียนข้อความเอาไว้บนแพลตฟอร์มของตัวเองนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ทุกคนก็เป็นข่าวไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทางด้านคนลูกทุ่งเนี่ยก็ได้มีการลงเอาไว้นะบอกว่าอาจารย์สอถามถึงอาจารย์เอจักรพัฒน์เปิดฉากสวนกลับทันทีสำหรับอาจารย์สอสัญลักษณ์ดอนศรีนะครับ กับการมาช่วยแม่เย็นแห่งเสียงอีสานที่ป่วยต้องรักษาตัวจนวาระสุดท้ายของชีวิต โดยถามอาจารย์เอกลับเนี่ยขอดูสลิปของอาจารย์เอในการช่วยเหลือแม่เย็นหรือว่าแม่จักรจันทร์ดาวไพรนั่นเองครับทุกคน นี่คือข่าวที่ออกมานะ ก็ถือได้ว่างานนี้นะครับ อาจารย์เนี่ยก็น่าจะมีข้อมูลเด็ดๆ เกี่ยวกับเสียงอีสานอีกหลายเรื่อง แฟนหมอลำห้ามกระพริบตาเด็ดขาด เพราะข้อมูลเนี่ยต่อไปจะสะท้านสะเทือนสะดุ้งกันเลยทีเดียวนะครับ นี่คือข้อความครับทุกคนที่คนลูกทุ่งเนี่ยได้มีการเขียนข่าวเอาไว้นะครับก่อนหน้านี้ครับทุกคนทางด้านอาจารย์เอจักรพัฒน์ครับก็ได้มีการไว้อาลัยครับให้กับทางด้านแม่เย็นจักรจันทร์ดาวไพรนะครับ โดยเขียนข้อความนะครับเอาไว้เนี่ยบอกว่า จุกอกพูดไม่ออกนะครับ มันคือการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ ไม่ใช่แค่บ้านเสียงอีสาน แต่คือการสูญเสียครั้งใหญ่ของวงการหมอลำ แม่เย็นผู้ที่เราเรียกว่าบรมครูหมอลำได้เต็มปากมีทุกอย่างครบนะครับ พร้อมวินัยสูง ไม่เคยขาด ไม่เคยลา ไม่เคยมาสาย และไม่เคยบกพร่องในหน้าที่ แม้แต่วินาทีเดียวนะครับ ชื่อแม่เย็นจักรจันทร์ดาวไพรเนี่ยจะอยู่ในใจของแฟนๆตลอดไปครับ ขอให้แม่เย็นไปเป็นนางฟ้าอยู่บนสวรรค์ ที่คอยขับกล่อมบทเพลงแสนไพเราะในวิมานนะครับ ที่เต็มไปด้วยทั้งฟ้าและเทวดานะครับอะไรสุดหัวใจแม่เย็นจักรจันทร์ดาวไพรนั่นเองครับ นี่คือข้อความครับทุกคนที่อาจารย์เอจักรพัฒน์นะครับ ได้มีการเขียนเอาไว้นะครับทุกคน แล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ ท่ามกลาง เอฟ ซี แฟนคลับนะครับที่เข้าไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะแยะมากมายด้วยการไว้อาลัยครับ ถึงแม่จักรจันทร์ดาวไพรนั่นเองนะครับทุกคนอ่ะในตอนนี้ก็มีหลาย feedback ออกมานะครับที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นในข่าวดังกล่าวเนี่ยบางคนก็บอกว่าตอนนี้เรามาร่วมใจนะครับไว้อาลัยให้กับแม่เย็นดีกว่าไหม ก่อนที่จะมาโพสต์ให้มันเป็นดราม่าเกิดขึ้นนะครับชาวเน็ตบางคนก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นประมาณนี้นั่นเองบางคนก็เผยนะครับบางคนก็เห็นด้วยกับอาจารย์สัญลักษณ์ดอนศรีประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับชาวเน็ตนั่นเองนะครับเนาะอ่ะก็ถือว่า เรื่องราวดังกล่าวนี้นะครับเราก็มองว่า ไว้อะไรดีกว่านะครับทุกคนอ่ะทางด้านอาจารย์สัญลักษณ์นะครับก็ได้มีการโพสต์อย่างต่อเนื่องเลยนะครับบอกว่า อย่าให้ผมสูญนะครับทุกคนคืออาจารย์สัญลักษณ์ก่อนหน้านี้เนาะทางด้านอาจารย์เอจักรพัฒน์เนี่ยได้มีการ เหมือนกับไปเขาเรียกว่าอะไรเอาเหมือนกับว่าไปช่วยแม่เย็นเนาะกับพระอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เมื่อสี่วันที่ผ่านมาทางด้านอาจารย์เอจักรพัฒน์ก็ได้โพสต์นะครับเหมือนกับเป็นการที่เอาดวงของแม่เย็นเนี่ยไปไปดูนะครับเป็นเหมือนกับเป็นการรักษานะครับจากบรมครูนั่นเองปกปักรักษาให้กับแม่เย็นฟื้นขึ้นมาโดยปาฏิหาริย์นั่นเองนะครับทุกคนนะ อ่ะก็ นะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกๆฝ่ายเนาะทุกคนซึ่งอย่างที่บอกว่า ช่วงนี้นะครับเนาะก็เป็นข่าวเศร้ามากๆเกี่ยวกับวงการบันเทิงแล้วก็เกี่ยวกับวงการหมอลำนั่นเองครับวันนี้นะครับเราก็เห็นหลายๆวงหลายๆคนที่ออกมาโพสต์นะครับแสดงความไว้อาลัยนะครับให้กับทางด้าน แม่เย็นนะครับจักรจั่นดาวไพรนะครับทุกคนแล้วก็รวมถึงวันนี้นะไม่ว่าจะเป็นสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับทุกคนรวมถึงระเบียบวาทศิลป์แล้วก็หมอลำทุกคณะเลยครับทุกคนระดับเบอร์ต้นๆแล้วก็ ระดับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะทุกๆวงการทุกๆแขนงเนี่ยก็ได้มีการโพสต์นะครับไว้อาลัยให้กับแม่เย็นนะ จากหมอลำเสียงอีสานนั่นเองครับทุกคนที่พวกอย่างที่บอกว่าพวกเราติดตามข่าวกันมายาวนานมากๆกับการรักษาแม่เย็นและก่อนหน้านี้เขาก็จะมีการเปิดรับบริจาคเหมือนกับว่าจริงๆไม่ใช่บริจาคเหมือนเป็นการจะทำกลุ่มปิดนะทุกคนก็ให้คนเนี่ยเข้ามาอุดหนุนกลุ่มปิดเพื่อที่จะนำเงินส่วนนี้เนี่ยไปใช้จ่ายในเรื่องของค่ารักษาพยาบาลของแม่เย็นแม่จักรจั่นดาวไพรนั่นเองครับทุกคนเนาะซึ่งนี่มองว่าโอ้โห เอฟ ซี แฟนคลับก็คือรวมใจกันหนักมากครับทุกคนเนาะกับการที่จะเข้าไปช่วยแม่เย็นในครั้งนี้แต่สุดท้ายแล้วก็ยื้อชีวิตของแม่เย็นเนี่ยเอาไว้เนี่ยไม่ได้นั่นเองครับทุกคนเนาะก็ขอเป็นกำลังใจครับแล้วก็ขอไว้อาลัยอีกหนึ่งครั้งกับทางด้านครอบครัวของเสียงอีสานนะครับแล้วก็ครอบครัวของแม่เย็นจักรจั่นดาวไพรด้วยแล้วกันนะครับชื่อนี้จะอยู่ในใจของคนไทยตลอดไปครับทุกคนอย่างที่บอกว่า สาวจันสีนะครับทุกคนบทวาสนาต่างๆที่ทุกคนยังจำได้ทุกคนก็โตมาพร้อมๆกับเสียงอีสานเนาะทุกคนโตมาพร้อมกับเสียงอีสานโตมาพร้อมกับแม่เย็นนะครับถึงจะได้รับบทร้ายแต่เป็นบทร้ายที่คนรักทั้งประเทศเพราะว่าอะไรเพราะว่าแม่เป็นคนที่มีระเบียบวินัยสุดๆนะกับการทำงานนะครับก็มีหลายคนที่ออกมาเปิดเผยในระเบียบวินัยของการทำงานของแม่นะครับกับการที่เข้ามาอยู่ในวงการแล้วไม่เคยขาดไม่เคยลาไม่เคยมาสายครับทุกคนแล้วก็ประพฤติปฏิบัติตัวเองเนี่ยเป็นอย่างดีแล้วก็ตั้งแต่เข้ามาอยู่ในวงเสียงอีสานนะครับแม่เย็นก็ไม่เคยไปไปเยือนวงอื่นเลยใช่ไหมครับหมายถึงว่าไม่เคยไปขึ้นวงอื่นก็อยู่กับเสียงอีสานเนี่ยมาโดยตลอดนั่นเองนะครับทุกคนก็ถือว่า แฟนคลับเนาะยังเหนียวแน่นนะครับทุกคนจนถึงทุกวันนี้เลย อย่างมิมข่าวกระแสเคยไปชมล่าสุดเลยครับทุกคนเนาะงานที่ล่าสุดที่มิมได้ไปเจอแม่เย็นล่าสุดเนี่ย เราไปตอนนั้นเราไปแถวแถวหนองคายนะครับ แล้วเราก็เห็นว่าโอ้โห เอฟ ซี แฟนคลับนะครับทางสปปลาวหรือ เอฟ ซี แฟนคลับแถวนั้นน่ะในละแวกนั้นคือมาให้กำลังใจแม่เย็นเยอะมากๆในช่วงที่แม่ออกมาก็คือคนเข้ามารุมแบบสุดๆนะครับเข้ามาให้รางวัลน้ำใจเข้ามาขอจับมือเนาะก็เป็นศิลปินที่ต้องเรียกว่าเป็นบรมครูเลยก็ว่าได้นั่นเองครับอ่ะสำหรับในส่วนของอาจารย์สัญลักษณ์ดอนศรีแล้วก็อาจารย์เอจักรพัฒน์นะครับเราก็ขอส่งกำลังใจเนาะไปให้ทั้งคู่ด้วยกันแล้วกันนะครับทุกคนนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณข้อมูลข่าวสารดีๆจากทางด้านคนลุกทุ่งด้วยกันแล้วกันนะคะ